ให้นะคะทุกคนวันนี้ชามีกล่องนี้จะมา unbox นะคะแล้วก็มีแม็กควีนเดินไปเดินมานะคะคือตอนนี้นะคะชาชาอยู่ที่บ้านใหม่ของชาชานะคะอยู่ในห้องของเล่นและนี่นะคะก็คือตุ๊กตา art doll ที่ชาชาเนี่ยสั่งทำพิเศษมาจากประเทศรัสเซียนะคะซึ่งรอนานมากๆนะคะแบบน่าจะ สามสี่ เดือนเลยนะคะสำหรับงานนี้นะคะแต่ว่าพอได้มาก็ตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็จะมา unbox ในคลิปนี้กันค่ะพร้อมยังทุกคน เปิดก่อนแล้วนะนี่นะคะโอ้โหห่อแบบว่ายิ่งใหญ่มากมีความแบบสีแดงเดี๋ยวซิแม่เคยมาดูหน่อยดิมันคืออะไรเนี่ยฮะแม่เคยต้องชอบเล่นอันนี้แน่ๆเลยเฮ้ยเห็นแล้วทุกคนเห็นยังเห็นไหมทุกคนมีสองคนยืนอยู่นะคะเดี๋ยวเราดึงออกมาตัวหนึ่งนะคะไม่แน่ใจจะเป็นเพปเปอร์หรือแม็กควีนนะให้ดูรายละเอียดก่อนนะคะเขามี stand มาให้ด้วยนะเวลาเราตั้งโชว์นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยใส่ Converse สีแดงนะคะแต่ผิวค่อนข้างอ่อนนะน่าจะเป็นแม็กควีนนะอุ้ยมีอุ้งมือชมพูนะคะแม็กควีนแน่ๆเพราะเปปเปอร์อุ้งมือดำหมดเลยนะคะคืออันนี้เนี่ยชาส่งรูปไปให้ artist เขาทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะมันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ชาคิดว่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ชาก็ happy มากเลยนะเพราะว่าเขาคือตุ๊กตานะทุกคนโอเคมาเรามาดูได้ดีกว่าตื่นเต้นหนึ่งสอง ทุกคน น่ารักมากเสียงสูงมากนี่ทุกคนหูเป็นแม็กควีนเลยนะคะคือแม็กควีนเป็นกินคาโลใช่ไหมหูก็จะกลมๆนะคะไม่หูแหลมเหมือนแบบแมวทั่วไปนะคะหุยรายละเอียดน่ารักมากคืออันนี้มันจะเป็นเรซินดินปั้นนะคะทุกคนก็คือถ้าตกก็จะแตกนะคะมีหนวดด้วยดูดิแล้วก็แม็กควีนเขาจะมีด่างๆตรงจมูกนะคะนี่เขาก็ทำมาด้วยแล้วก็เป็นตาแก้วทุกคนเหมือนเปปเปอร์เลยเห็นปะคือตาแก้วมันจะมองตามเราทุกคนไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะคะดูดิโอ้โห อันนี้เนี่ยชาชาก็สั่งมานานแล้วนะอย่างที่บอกคือจำราคาไม่ได้น่าจะแบบหมื่นกว่าบาทนะคะเพราะว่ามันก็เป็น art doll เนาะต้องทำตั้งแต่แบบไม่มีอะไรเลยอะแล้วชาก็เลือกสเวตเตอร์อันนี้นะคะเป็นเหมือนธงชาติอเมริกันด้วยนะเห็นไหมน่ารักมากทุกคนดูดิมีหางด้วยนะคะแล้วก็สามารถถอดเสื้อออกก็ได้นะเดี๋ยวถอดให้ดูนะคะจะได้เห็นตัวเขานี่เป็นแบบเป็นตัวแมวเลยอะนี่นะคะนี่อันนี้คือ stand นะที่แบบจับเขาอยู่นะคะวิน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวใส่กลับให้เขาก่อนนะนี่นะทุกคนให้ดูใกล้ๆเลยคือสำหรับชาชารู้สึกว่าเขาเหลืองไปนิดนึงนะคะเขาน่าจะส้มกว่านี้หน่อยจะเป็นแม็กควีนนะแต่ว่าชารู้สึกว่าก็โอเคนะคือหน้าตาเหมือนแม็กควีนอะมีความมองแล้วแบบตาตกๆนะคะ <laughs> น่ารักมากนี่นะคะเดี๋ยวจะแม็กควีนวางไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนี่นี่ก็ต้องเป็นเปปเปอร์แหละทุกคนเปปเปอร์ใส่ Converse สีขาวนะคะสีเปปเปอร์จะเข้มกว่าอย่างเห็นได้ชัดมากเลยนะนี่ก็คือเสื้อนะคะเลือกมาอีกลายหนึ่งแต่ว่าสีใกล้เคียงกันนะพร้อมยังเฮ้ยเห็นลางๆหนึ่งสอง เฮ้ยทุกคนเหมือนเปปเปอร์มากเพราะเปปเปอร์ชอบทำหน้าแบบหน้างงๆแบบเนี้ยดูดิแล้วหูก็แหลมๆนะคะแบบเป็นเปปเปอร์เลยทุกคนน่ารักไหมแม็คควีนมาดูแม็คควีนเร็วปากก็เหมือนเปปเปอร์นะเพราะเปปเปอร์เขาจะมีปากแบบขาวๆนะทุกคนแล้วก็ตาเป็นสีเดียวกับแม็คควีนเลยนะเป็นสีเหลืองเฮ้ยดูแม็คควีนแม็คควีนกับแม็คควีนเหมือนแม็คควีนไหมดูซิยังไงล่ะเหมือนปะเม้นบอกชาด้วยนะว่าคิดว่าเหมือนไหมนะคะเปปเปอร์และแม็คควีนแม็คควีนมานี่เร็วแม็คควีนมาโผล่นะแม็คควีนไม่ให้ความร่วมมือเลยอะอย่าบังกล้อง <laughs> นี่นะคะคือหน้าเปปเปอร์ก็จะแหลมๆออกมากว่าหน้าแม็คควีนก็จะแบนๆแล้วก็เหมือนอุ้มๆกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยสรีระตัวเขาอะหน้าเขาจะกลมกว่าเปปเปอร์นะคะน่ารักมากทุกคนคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาถ่ายแมวให้ดูต่อนะคะว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ในห้องของเล่นวางไว้อย่างนี้ก่อนน่ารักไหมทุกคนแม็คควีนแม็คควีนมาแล้ว แม็คควีนมาดูดิแม็คควีนดูเปปเปอร์ดิ แม็คควีน โอ้ยน่ารักแม็คควีนนี่นะคะก็เอาแม็คควีนมาในกระเป๋าอันนี้นะคะแล้วก็เพปเปอร์มาในอันนี้แม็คควีนทำอะไร แม็คควีนเกือกกิ้งเหรอในนี้ไม่มีกลิ่นใครเลยแม็คควีนมีแค่ลิงแล้วก็แมวเนี่ยแหละอืมขอดูหน่อย ขอดูหน้าหน่อยไม่ชอบให้จับไม่ชอบให้จับไปไหนแล้ว
นี่ก็คือเปปเปอร์นะคะแต่ว่าเป็นเปปเปอร์เวอร์ชัน werewolf นะคะลูกหมาป่าแต่เปปเปอร์ตัวจริงอยู่ไหนเราไปหากันนะ
นี่นะคะคือตรงที่อาชาถ่ายนะแม็คควีนเขาจะแบบไม่กลัวเท่าเปปเปอร์นะคะเปปเปอร์จะกลัวกว่าไปไหนแล้วนั่นก็คือทีวีแมวแล้วทุกคนเห็นเปล่านี้เป็นแบรนด์ใหม่ของอาชาเองนะคะถ้าใครชอบก็ติดตามด้วยนะคืออันนี้เนี่ยเป็นกรอบทีวีวินเทจจริงๆนะคะเป็นของจริงเลยก็เอามาประกอบกับไม้นะคะซึ่งไม้คืองานสวยและเนียบมากทุกคนคือมันเป็นแบบเหมือนของแต่งบ้านเลยนะอันนี้เป็นตัว prototype หรือตัวแรกนะคะนี่ฉันก็จะให้เพปเปอร์แม็คควีนไว้ในห้องแมวด้วยกระโดดขึ้นมาแล้วชิลมากแม็คควีนมีใครเห็นเปปเปอร์บ้างเห็นปะอยู่ไกลมากคือเปปเปอร์เขาไปแอบในเนี้ยแต่ว่าของตัวนู้นนะคะดูดิเปปเปอร์เปปเปอร์ไม่กลัวออกมาเร็วไม่มีใครเลยแม่เปปเปอร์ไม่ออกมาเลยทุกคนคือเขา happy กับความแบบซ่อนแอบของเขานะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่ฉันมารีวิวตุ๊กตาเพปเปอร์กับแม็คควีนน่ารักมากๆนะคะเดี๋ยวจะตั้งเอาไว้เลยแล้วก็ใครชอบตัวไหนเหมือนไม่เหมือนยังไงบอกกับชาด้วยนะแล้วก็อยากดูคลิปอะไรบอกด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเคป่ะแม็คควีนนี่นะคะทุกคนชอบวางเพปเปอร์แม็คควีนไว้ตรงนี้นะคะก็คือเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเลยนะคะไว้เดี๋ยวชาจะทำคลิปรีวิวห้องของเล่นครบๆให้ดูนะคะแต่วันนี้เนี่ย sneak peek นะให้ดูนิดนึงก่อนว่าตอนนี้เนี่ย Pepper McQueen อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมนี่นะคะและนี่ก็คือ แม็คควีนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย